สำหรับท่านเจ้าของกิจการที่มีรถใช้งานในบริษัทเราอยากให้ดูคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผมพบจากร้านยาง MTC พิษณุโลกครับ เราให้บริการเปลี่ยนยางรถยนต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผ้าเบรกและระบบช่วงล่างครับ วันนี้นะครับพามาดูเคสเนาะยางสำหรับรถที่ใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับ อันนี้เดี๋ยวกล้องแพนให้ดูลักษณะรถหน่อย รถที่ใช้ในเชิงพาณิชย์ก็จะเป็นรถประเภทรถกระบะตอนเดียวเนาะ จะอาจจะเป็นติดคอกหรือว่าติดตู้ก็ได้นะครับนี่ ก็เอาไว้ขนบรรทุกสินค้าเอาไปขายนะครับเนาะ ส่วนยางที่เราแนะนำก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ maxxis รุ่น MA579 นะครับผม ตัวนี้เราจะมี 3 ไซส์นะ โอ้ไม่สิ4ไซส์เลย มี 195 14 205 70 15 215 70 15 แล้วก็ 215/65 R16 นะครับ สำหรับรถแต่ละรุ่นเนาะ ก็จุดเด่นของเขาคืออะไร จุดเด่นของเขาคือราคาประหยัดนะครับ อย่างเคสนี้นี่ลูกค้า เปลี่ยน รอบ 2 แล้วแน่ไม่ใช่รอบ 2 หรอกจริงเขาเปลี่ยนหลายรอบแล้วแหละ ก็คือชุดเดิมก็ใช้ 579 เหมือนเดิมเนาะนี่ โอเค จุดเด่นของเขาก็คือราคาประหยัดแล้วก็คุณภาพที่ได้มาตรฐานนะครับผม ใช้งานได้ปกติไม่มีอะไรเนี่ย ก็เปลี่ยนยางกับเรานะครับผมเราก็มีบริการตั้งศูนย์ถ่วงล้ออะไรให้ครบเลยนะครับนี่ รวมถึงว่าถ้าเกิดสมมุติมันเป็น 579 ทั้ง 4 เส้นเนี่ยก็เราสลับยางให้ฟรีตลอดอายุการใช้งานด้วยเนาะแล้วก็เปลี่ยนยางกับเรา 4 เส้นนะครับเรามีแถมประกัน 100 วันด้วยนะครับผมเนาะบาดเบียดบวมตำเจอแผลที่เก็บลมไม่อยู่ซ่อมไม่ได้นะครับเราเปลี่ยนเส้นใหม่ให้ฟรีเลย สนใจใช้บริการติดต่อเราได้ที่ 061-7938866 ครับหรือที่ Line @mtcthai หรือว่าทักมาทางหน้าเพจก็ได้นะครับอยากทราบราคายางราคาน้ำมันเครื่องราคาผ้าเบรกเราจะมีทีมงานคอยช่วยตอบคำถามครับ สำหรับท่านที่มองหาศูนย์บริการยางรถยนต์ ที่จะช่วยดูแลรถยนต์ของคุณอยู่ พวกเราจะรอคุณอยู่ที่ร้านนะครับที่ร้านยางสีส้มๆข้างๆโกลบอลเฮาส์สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ